ทั้งคณะผู้บริหารนะครับของ EEC ผู้บริหารของ สถานศึกษานะครับทั้งภาครัฐและเอกชน แล้วก็คณะผู้บริหารรวมทั้งตัวแทนของสถานประกอบการนะครับ วันนี้ ของผมเองวันนี้ก็เป็นตัวแทนท่านผู้อำนวยการประทีปจุฬาฤกษ์นะครับในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับว่าวันนี้ของเทคนิคบ้านค่ายเนี่ยเราก็ได้เชิญสถานประกอบการนะครับคือโคเทคแอดวานซ์นะครับแมททีเรียลนะครับประเทศไทยจำกัดนะครับที่ได้ร่วมทำในรูปแบบของ EEC Model Type A นะครับร่วมกับเทคนิคบ้านค่ายเนี่ยเราเข้าสู่ปีที่สามนะครับปีที่สามเราก็ถือว่ายังเป็นน้องใหม่นะครับ <laughs> ในในวงการนี้นะครับคราวนี้เนี่ยในในในรูปแบบนะครับขอขออนุญาตอธิบายก่อนว่าพื้นฐานของเทคนิคบ้านค่ายเนี่ยนะครับถ้าในในส่วนของการศึกษาอาชีวะเนี่ยจะทราบว่าของเราเองเนี่ยเราเป็นอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ในรูปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราเป็นทั้งปวชและปวสเนี่ยเราเป็นทวิทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นพอพอเราเราเองก็ได้รับการทับทามจากสถานประกอบการคือบริษัทโคเทคเอดวานซ์ย้อนไปเมื่อสักห้าปีที่แล้ว นะครับโคเทคเนี่ยเข้ามาตั้งฐานการผลิตโดยของบ้านค่ายเนี่ยเรามี เอ็ม โอ ยู กับนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ นะครับก็คือในข้อตกลงเราเนี่ยถ้า โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาตั้งในพื้นที่ของ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยในเรื่องของการ supply คนหรือในส่วนของการฝึกงานหรือฝึกอาชีพเนี่ยนะครับทาง ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยก็จะพาทางบริษัทที่จะเข้ามาตั้งเนี่ยเข้ามาคุยกับทางเทคนิคบ้านค่าย นะครับคราวนี้เราก็ใช้ระยะเวลาในการดีลกับทางโคเทคเนี่ย สองปีก็คือจะมีทางต่างชาติตอนที่จะเริ่มลงทุนเลยว่าจะเลือก ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยเขาจะต้องเข้ามาดูว่าในพื้นที่เนี้ยมันมีสถานศึกษาที่สามารถที่จะพัฒนากำลังคนเพื่อไป supply เขาได้ไหม นะครับนี่นี่คือประเด็นหนึ่งที่ที่บ้านค่ายเราเราเราสามารถเริ่มต้นทำตรงจุดนี้นะครับใช้ระยะเวลาสองปีทำไมถึงใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับในส่วนของฝั่งทางการก็คล้ายๆของ ทางอากาศยานก็จะ survey ไปหลายๆสถานศึกษาแล้วก็มาดูว่าที่ไหนที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของการบริหารจัดการ ได้ง่ายที่สุด นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือของโคเทคเนี่ยเขาทำในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเขาเองเนี่ยเขาทำบางส่วนเนี่ยมันเป็นส่วนของ เขาเรียกว่ายุทธภัณฑ์ทางทหาร เพราะฉะนั้นหนึ่งปีที่เราใช้นั่นคือเราต้องส่งโปรไฟล์ของสถานศึกษาต่างๆเพื่อไปทำข้อตกลงกับทางเพนตากอน แล้วต้องเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางเพนตากอนด้วยว่า ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยที่ตรงเนี้ยการเผยแพร่ออกไป สถานศึกษาเนี่ยต้องรับผิดชอบนะถ้ามันมีข้อมูลตรงนี้เล็ดลอดออกไปเราเลยใช้ระยะเวลาในการทำช่วงแรกเนี่ยนะครับสองปีพอหลังจากที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยนะครับเราเองก็มาทำในส่วนของ หลักสูตร ซึ่งหลักสูตรเนี่ยของบ้านค่ายเราเองเราก็ใช้หลักสูตรของปวสนะครับเราซึ่งซึ่งเรามีอยู่และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราเองก็มาร่วมกันพัฒนาในส่วนไหนเราเองเราแก่นของเราคือเป็นทวิภาคีเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า ในส่วนแรก นะครับที่ต้องมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะสาขาวิชาอะไรล่ะที่มันตอบโจทย์ก็คล้ายๆกับของของทางสัตหีบ นะครับก็มาดูว่า แต่ละสาขาวิชาเนี่ยสมรรถนะ นะครับในแต่ละสาขาเมื่อผู้เรียนเขาเรียนแล้วเนี่ยเขาได้สมรรถนะอะไร เราก็มาจบกันที่ว่าเออในส่วนของเทคนิคการผลิตนะครับในสาขางานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับซึ่งสาขาเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกันในส่วนแก่นของเทคนิคการผลิต แต่ของเราเนี่ยมันจะเน้นในส่วนของสาขางานที่มันจะออกไปในส่วนของผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ถ้าของสตรีเนี่ยฟังเมื่อสักครู่ก็จะเน้นไปส่วนผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน นะครับซึ่งตรงเนี้ยหลักสูตรของอาชีวะเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้าง ให้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นและเข้าไปร่วมพัฒนากับฝั่งสถานประกอบการ นะครับ ของเราเองพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่า อะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ทางสถานประกอบการ ต้องการ นะครับ ในการจัดเนี่ยตรงเนี้ยเน้นเลยนะครับว่าให้ยึดความต้องการของสถานประกอบการเป็นหลัก นะครับ ว่าสถานประกอบการเนี่ยต้องการให้เราผลิตและพัฒนาคนแบบไหน เราก็มาคุยกันเป็นออกมาเป็นสอง part part แรกนะครับว่าในส่วนของปีแรกผู้เรียนอยู่ในสถานศึกษาเนี่ย นอกจากรายวิชาแล้วเนี่ยสถานประกอบการเองก็จะลงมาดูกับเรา ว่าไอ้รายวิชาที่เราจัดเนี่ยมันมีรายวิชาอะไรบ้างที่มันเกี่ยวเนื่อง ในการไปอยู่ในสถานประกอบการ นะครับ ซึ่งอาชีวะเราก็เปิดกว้างพวกรายวิชาเลือกอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยนะครับที่เราสามารถหยิบในหลักสูตรเนี่ยมาพัฒนาผู้เรียนได้ สองก็จะเหมือนของสตีฟก็คือมีตัว skill gap มานั่งวิเคราะห์กันแล้ว แล้วอะไรมันหายไปจากหลักสูตร นะครับหายไปจากหลักสูตร skill gap เนี่ยก็มาดูอีกว่าเอ๊ะ skill gap ตัวเนี้ยตัวฝั่งสถานศึกษาปรับได้ไหม อ่ะถ้าปรับไม่ได้ฝั่งสถานประกอบการพร้อมไหม อ่ะถ้าฝั่งสถานประกอบการไม่พร้อมแล้วเรามี partnership อะไรล่ะ เรามีเครือข่ายอะไร อย่างของบ้านค่ายเนี่ยเราทำในรุ่นแรก สถานประกอบการก็เพิ่ง run ได้ปีแรก เราก็จับปีแรกเหมือนกัน แต่บ้านค่ายพอเราทำทวิเรามีเครือข่าย นะครับ ของผมเนี่ยเริ่มต้นมาเลย ของที่นี่เน้นทางเด็กเนี่ยทางเทคนิคการผลิตเขาจะไปอยู่ในงานระบบคุณภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเรามองหาพันธมิตรก็นั่งคุยกัน ก็เชิญทางบริษัทเนี่ยไปทางที่สุมิพล ไปคุยกับทางคุณหมูพันธ์พี่ต้น ก็เป็นเครือข่ายของเรานี่แหละว่าเอ๊ะถ้าตรงเนี้ยเด็กผมปีแรกเนี่ยลักษณะงานของบริษัทเป็นแบบเนี้ย ทางศูนย์วิพลช่วยพัฒนาในส่วนของ short course ที่เป็นในส่วนของเครื่องมือวัดเชิงมิติให้เราได้ไหม นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นทางศูนย์วิพลบอกยินดีเลยครับอาจารย์เดี๋ยวผมไปจัดให้เลยที่สถานศึกษา นะครับ ตรงนี้เราก็มีในส่วนของ EEC ที่ให้งบประมาณผ่านมาในส่วนของสำนักงานนโยบายและแผนอาชีวะ เราก็ตั้งแผนงานโครงการตรงนี้แหละครับ เอามาใช้ในการ short course ในการพัฒนาตัวเด็ก และในการจัดการฝึกอบรมพวกนี้สถานประกอบการเองเนี่ยก็จะส่งคนของเขาเองเข้าไป visit ด้วยว่า ระหว่างที่เด็กเขาฝึกอบรม สิ้นสุดการฝึกอบรมเนี่ยเด็กได้อะไร มันตรงโจทย์ที่เขาต้องการไหม นะครับ แล้วเราก็ยังมีในส่วนของดีไซน์เรื่องแผนการฝึกอะไรต่างๆ วันนี้ทาง ทางสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับเทคโนโลยีพิเกียรติเนี่ยก็ก็มาช่วยนะครับในดูในส่วนของแผนฝึกว่าเอ๊ะเด็กไปเนี่ยอาจารย์ตรงเนี้ยเราจะชี้วัด อย่างไรผลการฝึกของเด็ก นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีทางส่วนของสถาบันภาษามอบูนะครับที่เข้าไปช่วยเพราะทางนี้เป็นอเมริกา แล้วมันมีมีแผนงานโครงการของเราคือเมื่อเด็กจบเนี่ย บริษัทเองก็มีความสนใจเด็กที่ attendance แล้วก็สนใจในส่วนของบริษัทเองนะครับที่จะส่งไป training ที่ต่างประเทศ training ทักษะภาษา นะครับสำคัญที่สุด เราเองก็ได้ทางสถาบันภาษามบูรพาที่เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของมูลนิธิสยามกัมมาจลนะฮะเราเราจะมีเครือข่ายค่อนข้างเยอะในการเข้ามาร่วมกัน พัฒนาตัวเด็กนะครับก็มาช่วยในส่วนของงบประมาณในการ จ้างครู ต่างชาติที่มาช่วยในการ training นะครับของเราเนี่ยนอกจากเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนในโครงสร้างหลักสูตรแล้วเนี่ยวันอาทิตย์เด็กไทยเอเราเนี่ยของบ้านค่ายก็จะต้องมานั่งเรียนภาษาด้วย นะครับ เสร็จแล้ว นะของเราเองเนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็มีในส่วนของของการที่จะเด็กเนี่ย จบแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษจะต้องไปสอบ โทอิค นะครับแล้วก็ภาษาจีนเนี่ย เอส เอส เค เราตั้งไว้ เอส เอส เค สอง ที่ที่ที่ตรงนี้ที่เราตั้งให้เด็กสำหรับเด็กรุ่นแรกนะครับก็ก็ได้ผลที่ค่อนข้างที่จะ น่าภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เรายังมีในส่วนของกรอ ที่เพราะเพราะจะทราบว่า field แผนกทางเทคนิคการผลิตเนี่ยเราไปถามประกอบการสิ่งที่เราจะโดน comment มากที่สุด นั่นคืออุตสาหกรรมสมัยใหม่เด็กช่างกล จะขาดความรู้เรื่อง automation กับในส่วนของระบบ พี แอล ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยของของเราเองเนี่ยของแม้แต่สัตหีบเราเนี่ยก็โชคดีเรามีเข้าไปเป็นในส่วนหนึ่งของกรออสนะครับผลิตชิ้นส่วนยานยนต์พอช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราก็มีแผนที่จะส่งเด็กกลุ่มนี้ครับเข้าไปอบรมที่อาด้า นะครับตรงนี้เพื่อให้เด็กเขาได้สอบแล้วได้ใบ cert ในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้ในในในส่วนของบ้านค่ายและคราวนี้เด็กเข้ามาร่วมโครงการเนาะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมอยากจะให้ทางคุณเมย์เนาะทางคุณจุลีรัตน์แล้วกันนะครับได้ได้เป็นคนได้ได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าเอ๊ะทางบริษัทมองอย่างไรนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างที่ทางบริษัทได้จัดเตรียมให้กับตัวผู้เรียนครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนไปที่คุณเมย์อาจจะขอตั้งประเด็นคำถามเพิ่มเติมให้คุณเมย์นิดนึงนะอันดับแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวธุรกิจเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าอาจจะเป็นกึ่ง niche เหมือนกันเนาะเพราะว่าคือตัวตัว Product ที่ผลิตออกไปเดี๋ยวจะขออนุญาตให้แนะนำทางบริษัทสักนิดหนึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยพอดีที่ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังมีประเด็นสำคัญอยู่อันหนึ่งคือความร่วมมือเนี่ยมันไม่ได้เกิดตอนที่บริษัทเนี่ยมาตั้งแล้วแต่ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อตัดสินใจของบริษัทว่าทำไมเราถึง ถึงจะควรมาตั้งที่นี่ควรจะมาลงทุนที่นี่อยากจะให้เล่ารายละเอียดตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะผมคิดว่าจริงๆสถานการณ์มันใกล้เคียงกับ EEC เราตอนนี้นะว่าเราอยากได้นักลงทุนใหม่ๆมาลงทุนในพื้นที่ EEC แล้วก็แสดงความพร้อมนู่นนี่นั่นแต่ว่าคำถามหนึ่งที่เขามักจะถามเราเลยว่าเอ๊ะเรามีความพร้อมทางด้านกำลังคนมากขนาดไหนหรือคุณพร้อมที่จะพัฒนาคนให้กับเราได้อย่างไรบ้างอยากจะขอให้แตะประเด็นนี้เยอะนิดหนึ่งเชิญเลยครับ นะฮะ
ฮัลโหล ก็สวัสดีทุกท่านนะคะเมย์นะคะเป็น เอช อาร์ Operation Manager ของทาง Closetech นะคะจริงๆ Closetech เนี่ยเป็น Business Family ของตระกูล Close มี Headquarter อยู่ที่โคโลราโดสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่ ต้องบอกว่า number one นะของของโลกแล้วก็ ที่ ยู เอส เนี่ยจะรู้จัก Closetech กันเกือบหมดนะคะด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานระยะเวลากว่าร้อยกว่าปีที่ก่อตั้งนะคะแล้วก็โดยประวัติของทางขออนุญาตแนะนำบริษัทนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าค่อนข้างใหม่แล้วก็ หลายๆท่านอาจจะ เรียกว่าทุกคนอาจจะไม่ไม่เคยได้ยินชื่ออย่างพอบอก Arrow ปุ๊บทุกคนจะบอกอ๋อ ชิ้นส่วนนะอะไรอย่างนี้แต่พอพูดถึง Closetech ปุ๊บเอ๊ะอะไรนะก็ไม่แปลกเพราะว่าตอนช่วงที่เข้ามาแรกๆนะเราก็ยังงงอยู่ว่าทำอะไรแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยอ๋อถึงได้ร้องอ๋อคือนอกจากจะเป็น องค์กรที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะแล้วก็เรายังเป็น partner อย่างที่บอกนะผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็น partner กับทางกองทัพบกของทางสหรัฐอเมริกา รวมกระทั่งถึงพวกองค์กรนาซาต่างๆนานานะเพราะฉะนั้น ในส่วนของตัวธุรกิจเองเนี่ยบางบาง part
ผลิตอะไรนะครับ
ผลิตเซรามิก Advanced Engineering Ceramic ค่ะเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนพวกนี้ค่ะมันเป็นต้องบอกว่าเป็น Tier ทรีจะเข้าไปอยู่ในทุกๆอุตสาหกรรมนะ อย่าง automotive อย่างเงี้ยที่ตอนนี้ที่เราผลิตอยู่ เราเรียกว่าตัวเซนเซอร์แต่เป็นเซนเซอร์ที่ทำจากเซรามิก นะเพราะฉะนั้นรถยนต์ทุกประเภทนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม อี วี ที่กำลังมาแรงณตอนนี้เนี่ย จะมีชิ้นส่วนที่เป็นเซรามิกอยู่ใน part ที่เป็นเซนเซอร์ทุกจุดของรถยนต์นะเนี่ยอันที่หนึ่งส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราทำอยู่ก็คือเราเรียกว่าเป็นเป็นบอลเป็นลูกบอลเล็กๆเนี่ยค่ะทำมาจากเซรามิกนะด้วยคุณสมบัติอะไรต่างๆนานา พอพูดถึงเซรามิกปุ๊บทุกคนจะงงแต่พอพูดถึงลูกปืนทุกคนน่าจะรู้จักลูกปืนที่ใช้ในในรถยนต์นะคะ
คนไทยรู้จัก
ใช่ <laughs> ก็พอเป็นเซรามิกปุ๊บเนี่ย ด้วยคุณสมบัติที่ค่อนข้างแตกต่างจากเหล็กที่เราเห็นทั่วๆไปเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ค่อนข้างมีความละเอียดแล้วก็ เป็นโน้ตฮาวที่ ถ่ายทอดค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทาง Closetech ทำนะก็คือเบื้องต้น ช่วงแรกที่ที่ก่อนที่เราจะมาตั้งที่นี่อย่างที่ประเด็นที่อาจารย์ถามไม่ใช่มาปุ๊บแล้วตั้งเมืองไทยเลย เราไปศึกษามาหลายประเทศ เกือบยี่สิบสี่ประเทศนะคะเบื้องต้นเพราะว่า
ตตอนนั้นนี่คือมองหาฐานผลิตใหม่
ใช่ค่ะเพราะ
คือเน้นเน้นในเรื่องของการผลิตเป็นหลัก
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าร้อยกว่าปีที่ผ่านมาที่มี
ใช่ไหม
Closetech เนี่ย
แต่แต่เดิมแต่เดิมฐานฐานหลักอยู่ที่ไหน
ไม่เคยออกนอกประเทศ อยู่ที่ ยู เอส ค่ะ
อยู่ที่ ยู เอส อย่างเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็มีมี ยู เอส มี เป็น global มี ยู เอส มียุโรปนะแล้วตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมาขยายเป็นญี่ปุ่น
มียุโรป ครับ
แล้วก็เกาหลี
อืม
เสร็จแล้ว Intent ตัวใหม่นะกลยุทธ์อันใหม่ก็คือเราต้องการจะเป็น hub ของทางเอเชียแปซิฟิก
ครับ
ในเรื่องของ ฐานผลิตของเรานะคะ
ครับ
ก็ศึกษามาประมาณ ยี่สิบสี่ ประเทศ จนท้ายที่สุดเนี่ยเหลือ สอง ประเทศก็คือไทยกับเวียดนาม
อืม
ต้องบอกตรงนี้เลยนะ
ครับ
อันนี้พอถึงไทยกับเวียดนามปุ๊บเนี่ย ก็ มีการคุยกันในระยะยาวพอสมควร เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เขาตัดสินใจเลยเรื่องของ skill ถ้าเทียบระหว่าง skill ของเวียดนามกับของไทย คือ ต้องบอกว่าไทยกินขาด นะคะ อันนี้คือเหตุผล number one แล้วก็ อันที่สองคือด้วยความ มั่นคงนะทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะก็เป็นอีกหนึ่งในการช่วยในการตัดสินใจของทาง Costech อันนี้นี่คือคือที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างประจักษ์กับทางต่างชาติ โดยเฉพาะทาง ยู เอส ของของทางโคสเนี่ย ไม่เคยมาศึกษาเลยจนกว่า วันหนึ่งฉันอยากจะขยาย เพราะนั้นเอเชียคือจุดที่ดีที่สุด สิ่งที่เขาเพ่งเล็งมาคือ skill เพราะว่าธุรกิจแล้วก็ตัว Product ของบริษัทเนี่ยเราต้องการ high skill พอสมควร เนื่องจากว่าในเมืองไทยนะคะ ไม่มีที่ไหนทำเราเป็นบริษัทเดียวแล้วก็บริษัทแรกที่เป็นข้ามชาติแล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเซรามิกทั้งหมด นะคะอันนี้ก็ต้อง เรียนแล้วก็ มาทำนะคะอย่างที่บอกหลักสูตรอะไรต่างๆนานากับทางบ้านค่าย เพราะฉะนั้น ในรูปแบบด้วยความเป็นไทยเองนะคะก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก
อยากจะขอเรียนเรียนถามไม่ไม่รู้จะลึกไปหรือเปล่านะแต่แต่จริงๆคือเนื่องจากว่าในช่วง
ในยุโรป ได้ค่ะ
สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี บริษัทที่ถือเทคโนโลยีมาลงทุนในประเทศไทยในลักษณะเดียวกัน ผมอยากจะทราบว่า Crosstech เนี่ยมองในเรื่องของ การมาลงทุนเพื่อทำโรงงานผลิตในเมืองไทยเนี่ยในมุมมองแบบเดียวกันไหม คือ ตัวเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยเป็นเราจะเคยได้ยินนะใน EEC เราคงจะเจอคำว่า top secret เยอะมาก แล้วก็อาจารย์ยศพลก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าเออเราก็คงจะต้องมีเรื่องของการทำข้อตกลงรักษาความลับกันไอ้ความลับเนี่ยมันในระดับไหน หมายความว่าคือ คนของเราที่พัฒนาเข้าไปเนี่ยคือเขาเข้าไปแตะเฉพาะกระบวนการผลิต หรือสามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีในระดับหนึ่งในการที่จะอาจจะมีโอกาสที่ได้เรียนรู้หรือในการพัฒนาตัวเราไปได้ด้วย อันนี้ที่ที่ถามคำถามเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่า position ของบริษัทเนี่ยอยู่ตรงไหน คือการที่มาอยู่ในในในพื้นที่เราอย่างอย่าง senior ใน position เมื่อกี้ชัดถูกไหมฮะมาถึงปั๊บมันต้องสร้างไปด้วยกัน แล้วก็เขาเขาตั้งใจจะให้ฐานตรงนี้เป็นฐานหลักในเรื่องของการพัฒนาชิ้นส่วนอากาศยานและสามารถที่จะผลิตและส่งออก แต่ทีนี้ในในมุมของ Crosstech เป็นเช่นเดียวกันไหมหรืออย่างไรครับ
ก็อาจจะไม่ไม่ทั้งหมดนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอก
อ่า แน่นอนแน่นอนใช่ไหม
ความเอ่อ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราทำแข่ง
<laughs> confidential มันต้องบอกว่า
<laughs> มันก็มีระดับหนึ่ง
ค่อนค่อนข้างสูงนะแล้วก็
ครับครับ
เอ่อเรื่องของการ copy เรื่องของ
อ่า
intellectual อะไรพวกนี้มัน
มันมีอยู่
การก๊อปมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ เราเนี่ยอย่างที่บอกร้อยกว่าปี เพราะนั้น know how เราค่อนข้างแข็งแกร่ง
ครับ
ถามว่าเข้ามาเนี่ยแชร์ได้หมดไหมณตอนนี้ก็ยังไม่ทั้งหมดนะคะ ได้แค่บางส่วน แล้วก็ process ที่เราเอาเข้ามานะคะยังไม่ได้มาทั้งหมด
อืม
ตัวที่มันเป็นในรูปแบบของการ ตัว material อะไรต่างๆ นานานะคะทุกอย่างเรา form formula อะไรพวกนี้เราทำเสร็จที่ที่ ยู เอส
ที่ ยูเอส
แล้วก็ส่งมาบางส่วนเพื่อให้มาทำเป็น finish good ที่นี่
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเราแชร์ได้ แต่ว่า มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเนื่องจากว่า กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพนักงานเราเนี่ยที่เป็น level operator นะคะเราถูกเราจะส่งทั้งหมดเลยเนี่ยไป train ที่ ยู เอส
อืม
นะคะก็อย่างต่ำๆก็ หก เดือน ถึงล่าสุดเนี่ยคือ เก้า เดือน เพราะว่า
อืม
เราไม่มี ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ในการที่จะเข้ามาสอน เพราะนั้นสิ่งที่เราให้พนักงานของเราได้ ก็คือเราส่งทั้งหมดเลย
ครับ
นะไปเรียนณ headquarter ซึ่งเป็น
ซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งที่เรียนนี้ก็คือเป็น
ใช่
process specific
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งวันหนึ่งก็อาจจะเป็นเหมือนกับทางซีเนียร์ได้ก็คือว่ามาตั้ง facility ที่นี่เอาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาที่นี่เลย
ได้เพราะ ใช่จริงๆก็มี
พวก
plan เพียงแต่ว่าเอ่อเราเพิ่งตั้งได้ปีเดียว
อ่าเข้าใจเข้าใจครับแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องลงทุนในการที่ว่างั้นก็ต้องก็ต้องเอาคนที่มีอยู่ใน
<laughs> แล้วก็เอ่อ ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยไป train
ไป train ที่นู่นใช่ค่ะ step ถัดไปก็คือเอ่อเราจะทำเราเรียกว่า
ในต่างประเทศก่อน
CoorsTek Academy อะนะคะเพราะฉะนั้นตัว
ครับ
CoorsTek Academy เนี่ยมันจะเป็นหลักสูตรของทาง CoorsTech เอง
ครับ
ที่ ตั้งที่โรงงานนะเป็นศูนย์อบรมคล้ายๆแบบนี้
ส่วนส่วนที่ทางบ้านค่ายเนี่ย
ให้ความรู้กับพนักงาน
ครับส่วนที่ทางวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายเนี่ยเข้าไปเข้าไปร่วมหรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจแล้วแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการที่จะทำให้ทาง Crosstech เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความมั่นใจเพิ่มเสถียรภาพในการทำงานในเมืองไทยเนี่ยคืออะไรฮะ เราทำอะไรกัน
ก็อย่างสมมติน้องๆนักศึกษานะคะ
อืม
ปีแรกก็รู้อยู่อยู่ที่โรงเรียนนะคะพอปีสองเข้าไปทำกับเราเนี่ยเราก็
ครับ
treat เขาเหมือนพนักงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจากบ้านค่ายได้ก็คือการถ่ายทอดความรู้จากกลุ่มเด็กๆของเราที่ไป
ครับ
train อยู่ที่นู่น
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้น เบื้องต้นเราส่งเด็กของเราไปก่อน
ครับ
สามเดือนหกเดือนเก้าเดือนกลับมาเป็นช่วงที่รองรับสำหรับน้องๆจากบ้านค่ายเข้าไป
อืม
เริ่มงานพอดีในในปีแรกสิ่งที่เราเน้นคือเอ่อเราจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นอย่างที่บอก
ครับ
ความละเอียดเครื่องมือวัดเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ค่ะที่ไปอยู่ในส่วนของ quality หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับการ train ในลักษณะที่ค่อนข้างใกล้ชิดเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการวัดกระบวนการตรวจสอบต้องบอกว่าค่อนข้าง high technology เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ อย่างทางของบ้านค่ายอาจจะยังไม่มีบางส่วนแต่เรามีนี่คือสิ่งที่เด็กได้เรียน
ครับ
นะอีกส่วนหนึ่งแล้วก็นอกนั้นที่อยู่ในสายการผลิตเขาก็จะเรียนรู้กระบวนการผลิต จากเด็กที่ไปถูก train มาถึงหรือผู้ใหญ่นะคะนี่คือสิ่งที่ที่เด็กได้ได้รับนะคะ
ซึ่งซึ่งเทคนิคพวกนี้ก็ลำบากเนาะเพราะว่าในสถานศึกษาเราก็ไม่มีเครื่อง คือคือจริงๆอ่ะถ้าเรามี demand เห็นภาพชัดเนี่ยเราก็สามารถทำการจัดการอบรม training อะไรได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี demand เห็นภาพชัดมันก็ค่อนข้างยากนิดนึง
ใช่ครับ
ตอนนี้ทาง Crosstech เนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดได้แล้วว่าอ๋อที่มันมีมันมี item นี้มี item นี้
ครับ
ที่ที่เขาต้องการนะซึ่งตรงนี้ก็ได้ถูก
ครับ
transfer ไปสู่ทางบ้านค่ายบ้านค่ายก็รู้แล้วว่าอ๋อถ้าอุตสาหกรรมในกลุ่มนี้เขาต้องการ skill set ลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็เล่าแล้วว่าอันไหนฉันไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเพื่อนนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ network เนี่ยต้องต้องต้องย้ำอีกครั้งเหมือนที่ท่านผอ.อรทัยพูดเมื่อสักครู่นี้เพื่อนฝูงเนี่ยมันสำคัญนะก็คือ network เนี่ยสำคัญมาก แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักของเราคือ center มันอยู่ที่ผู้เรียนนะเพราะว่าเราต้องการพัฒนาคนและสุดท้ายแล้วคนที่ happy ที่สุดก็คือหนึ่งผู้เรียนสองก็คือผู้ที่ใช้ถูกไหมครับ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคืออ่าหลังจากที่ดำเนินการมาตอนนี้เด็กจบไปยังฮะ
จบไป
จบรุ่นเดียว
หนึ่งรุ่น
จบรุ่นเดียวค่ะ
โอเคจบไปหนึ่งรุ่นนี่จำนวนเท่าไหร่นะฮะ
คือเอ่อต้องเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงนะคะเอ่อนอกจากการที่เราเอ่อวางกลยุทธ์ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แค่ในเรื่องของการทำ
ได้ครับ
ซี เอส อาร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ซี เอส อาร์ คือส่วนหนึ่งเพราะว่าโดยเจตนาของทาง COSTECH เนี่ย ภายใต้ COSTECH Way เนี่ยเราบอกว่าไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่เราไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะ contribute ให้กับสังคมหรือพื้นที่หรือ community ที่เราไปอยู่ได้คือทุกคนต้องอยู่ดีกินดี นะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นตามมาด้วยอันที่สองคือเป็นแผนในการที่จะสร้างคนเพื่อรองรับเวลาที่เรา
ครับ
ramp up ในในส่วนของ production
โอเค
นะเพราะว่าแผนก็คือไม่ใช่แค่ร้อยหรือสองร้อยตอนนี้เรามีอยู่แค่ร้อยคน
อืม
นะแต่ว่าในอนาคต ตอนนี้เรามีการขยายพื้นที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะมันอาจจะขึ้นไปถึงสี่หรือห้าร้อยคนเพราะนั้นการสร้างคนตั้งแต่ตั้งแต่แรกอันนั้นคือวัตถุประสงค์หลัก ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากเพราะว่าคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง ซี เอส อาร์ เราจะมาขอแตะอีกนิดนึงแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็น serious activity แหละที่ทางบริษัทก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ ที่จะ ต้องร่วมพัฒนาคนเมื่อกี้เมื่อกี้ทางทาง Crosstech ก็ตอบค่อนข้างชัดแล้วนะครับว่าคือคำถามเนี่ยผมว่าคำถามว่า critical อ่ะมันเป็นจุด ตัดสินใจเนาะตอนที่จะมาลงทุน กลับไปถามนิดนึงว่าสุดท้ายมาถึงก็ผิดหวังไหม
ก็ไม่นะคะคือ ด้วยสภาพเศรษฐกิจตอนนี้แล้วก็หลายๆอย่างอย่างช่วงนี้ในในส่วนของการผลิตเราเพิ่งจะเริ่ม try out เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เต็ม
อืม
แต่ว่าโดยเจตนาที่บอกเราก็ยังคงจะดำเนินการในเรื่องของการให้ทุนการศึกษาเด็กนะคะเพราะว่าเวลาที่เราทุนการศึกษาเราเนี่ยเราให้แบบ ต้องบอกว่าเป็นทุนให้เปล่า ปีแรกที่เราให้เด็กเนี่ยก็คือเดือนละ สามพัน บาท สนับสนุนค่าใช้จ่ายส่วนตัว นะให้ไปเลยทั้งปี พร้อมด้วย ค่าเทอมก็คือ support ให้ทั้งสองปีที่อยู่กับเรา นะพอปีที่สองปุ๊บเข้าไป train กับเรา เราก็ให้ ตามค่าแรงขั้นต่ำอุปกรณ์เซฟตง safety คือเรา treat เขาเหมือนพนักงานคนหนึ่ง
ครับ
นะมีกิจกรรมอะไรที่องค์กรจัดเราให้เขาร่วมเพื่อเป็นการสร้างเป็นการความ engage เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาจบไปปุ๊บเนี่ยเขารู้แล้วว่า culture ของที่นี่เป็นยังไง
ครับ
เราก็ให้อิสระอีกว่าคุณจะอยู่กับเราไหมไม่ได้บังคับ
อ่า
นะเพราะฉะนั้น
แล้วแล้วสุดท้ายแล้วผลเป็นยังไงครับคือในในในที่สุดอยู่ที่เราหมดไหม
ก็โอเคค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอยากได้ทั้งหมด
อยากได้ทั้งหมด
แต่ว่าสถานการณ์บางบางอย่างในเรื่องของการผลิตกำลังการผลิต
อ่าโอเค
เรื่องของคนคือเรายังไม่ได้ run เต็ม capacity เพราะฉะนั้นแต่ว่า
ครับ แต่เขาได้ตามที่ต้องการคือหมายถึงว่าว่าไม่ไม่ขาดคน
ใน ได้ตามที่ต้องการใช่แต่ในอนาคต ถ้าเด็ก เรา run เต็มแล้วเด็กอยากจะกลับเข้ามาก็เป็น priority ที่เราจะเลือกเพราะว่าเรา train มากับหมด
แน่นอน ครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ผมว่าคือถ้าถ้าในมุมมองของการลงทุนเนี่ยเราก็คงจะต้องให้ priority ไปก่อนที่ว่าเอออ่านักลงทุนมาลงแล้วอ่าบริษัทเปิดแล้วโรงงานเปิดแล้วเนี่ยหาคนได้ครบตามจำนวนไหมถ้าไม่ใช้วิธีนี้สงสัยจะยากใช่ไหมครับเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าไม่มาร่วมผลิตด้วยกันไม่มาร่วมทำงานด้วยกันเนี่ยทุกวันนี้อาจจะยังต้องประกาศหาคนประกาศหาคนปั๊บเนี่ย แล้วมันไม่ได้ตามเป้าอันนี้น่าจะเป็น pressure
นิด <laughs> นิดนึงค่ะเพราะว่า
กลับไปทางเอชอาร์มากเลย
กระบวนการในการผลิตหรือว่าการ train
ครับ
คือเราใช้เวลาอย่างต่ำๆในการ train หนึ่งคนก็คือ สามถึงหก เดือนแล้วแต่ process
ครับผม
ค่อนค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมในการที่จะขึ้นมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยต้องวางแผนให้ดีนิดนึง
ครับโอเคครับขอบพระคุณฮะก็เดี๋ยวในรอบแรกเนี่ยผมคิดว่าเรามองเห็นภาพนะครับสำหรับสถานประกอบการที่สองก็คือบริษัท Crosstech Advanced Material ประเทศไทยจำกัดซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าตัว จุดน่าสนใจที่พวกเราได้รับฟังก็คือว่าการพัฒนากำลังคนถือว่าเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งในการที่จะตัดสินใจมาลงทุนประเทศไทยก็ต้องแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน ในการที่จะชักนำนักลงทุนมาให้ได้ด้วยนะครับก็ปรากฏว่า EEC Model Type A หรือว่าทวิภาคีก็ดีสัตหีบโมเดลก็ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ ของทางฝั่งของสถานศึกษาอย่างหนึ่งในการที่จะ ชักนำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนได้ทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ผมว่าคีย์ก็คล้ายๆกันครับก็คือว่าตอนนี้อาจจะเป็นเส้นทางเดินอาจจะไม่ต่างกันกับของทางซีเนียร์เท่าไหร่ก็คือว่าเมื่อมาทำแล้วรู้สึกว่าเราทำงานร่วมกันได้ดีหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คงจะมีความเป็นเนื้อเดียวเรียกว่า homogeneous เนาะคือเป็นความเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้นเป็นทีมเดียวกันมากขึ้นซึ่งก็จะนำไปสู่ เรื่องของการพัฒนาคนเฉพาะ มากขึ้นในอนาคตก็คงจะต้องเติบโตไปพร้อมๆกันกับการที่บริษัทเติบโตด้วยนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดในแต่ละส่วนแต่ละส่วนกันแต่วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตว่าเรายังมีอีกหนึ่งคู่นะครับที่อยากจะขอรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมเช่นนี้นะครับว่า business ของทางบริษัทสิ่งที่ทางสถานประกอบการมองหาสิ่งที่ทางสถานศึกษาสามารถที่จะตอบสนองได้นะครับซึ่งคราวนี้ขอเปลี่ยนโทนไปนิดนึงคือเนื่องจากว่า เราเราพูดถึงสถานศึกษาของรัฐมาแล้วสองแห่งก็คือเป็น วิทยาลัยเทคนิคที่ สังกัดของการอาชีวศึกษานะครับอันนี้เป็นสถาบันอาชีวศึกษาเอกชนครับวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ อี เทค นะครับร่วมกับบริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัดอันนี้ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวตกลงกันว่าใครจะใครจะเป็นคน แนะนำก่อนดีครับเชิญเลยครับ ผมก็มานั่งอยู่ตรงกลางระหว่างเขาสองคนพอดี <laughs> อ่ะท่านอาจารย์สำรวยก่อนนะ ได้ไหมครับอันนี้ก็เหลือนิดนึง